กันได้หรือไม่อย่างไร เบอร์3
ผิวสองสี
ขาวมาก
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ WANNAPOW ในช่อง WANNAPOW Channel กันอีกแล้วค่ะวันนี้มากับคอนเซปต์รีวิวของตาม TikTok นะคะช่วงนี้ TikTok มาแรงมากมีหลายสิ่งหลายอย่างที่น่าสนใจมากๆแล้วก็แบบว่ายอดวิวเยอะอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบเอ๊ะถ้าเราเอามารีวิวบ้างนี่มันจะเป็นยังไงนะอ่ะ มาเลยค่ะอุ้ย นี่นะคะเป็น cushion
น่าจะจากจีนนะ Air Cushion BB Moisturizing Cream นะคะไม่กล้าอ่านชื่อแบรนด์นะคะ Lameila packaging ก็เป็นเรื่องเป็นราวนะคะมีที่ใช้นะเห็นไหมก็มีซีลมีอะไรมาอย่างดีนะคะของเราก็ได้กล่องแบบบุบบี้มานะน่าจะเกี่ยวกับการขนส่งนะจ๊ะเปิดเข้ามานี่เลย โอ้โหโอ้โห
เป็นเรื่องเป็นราวแปรงของนางมีความเป็นหัวเห็ด sponge เป็นแบบเป็น sponge ที่มีด้ามจับแล้วเขาใส่มาในถุงสีดำแบบนี้จ้า ยังไงของเรานะคะเท่าที่เราเห็นนะมี3เบอร์นะคะเบอร์1เบอร์2เบอร์3นะคะเราสั่งเป็นเบอร์3มานะมาดูกันค่ะว่าสีจะเป็นยังไงนี่จ้า packaging ข้างในตลับก็จะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ข้างหลังก็จะมีซีล
อ่ะเปิดมาดูสีเป็นยังไงเป็นยังไง
เอียงวะฮะ โอ้
มันจะควรเปิดยากขนาดนี้เลยหรือเฮ้ย
พับแกหน่อย ดึงขึ้นอย่างเงี้ยฮะ
อ่ะ หมุนเหรอ
โอ๊ยมันไม่ได้ใช้การดึงค่ะทุกคนรู้แล้วดึงยังไงมันก็ไม่ออกหรอกมันหมุนเนี่ยมันต้องหมุนอย่างนี้ค่ะเปิดยังไงได้ค่ะ แล้วเมื่อกี้บ้าพลังเพื่อ มาข้างในเขาก็จะมีพลาสติกปิดอยู่อย่างนี้นะคะเราเปิดดูกันเลยสีจะเป็นยังไงนะสีเบอร์3นะคะกับผิว2สีของดิฉัน เป็นแบบนี้ค่ะทุกคนข้างในจะเป็นแบบพลาสติกเจาะรูนะคะอันนี้สีเบอร์3นะคะเปิดเข้ามาจะเป็นพลาสติกเจาะรูนะ
แล้วก็จะมีเนื้อของ BB Cushion อยู่ข้างในเด้อเดี๋ยวจะปาดสีจากตรงนี้ ให้
ดูกันหนังหน้าว่า มันสามารถไปด้วยกันได้หรือไม่อย่างไร เบอร์3ผิวสองสี ขาวมาก My God ส่วนฟองน้ำล่ะฟองน้ำก็นุ่มนิ่มดีนะคะ
เออถนัดดีนะฟองน้ำมาเดี๋ยวจะลงให้ดูครึ่งหน้าก่อนนะคะว่าการปกปิดของเขาเป็นยังไงเนื้อเป็นอะไรยังไงนะคะโดยการที่ใช้นี่แหละฟองน้ำของเขานะคะ ไปจ้ะ
เฮ้ย ชอบฟองน้ำมากจับถนัดมือแล้วก็ นิ่มดีแต่ว่าขาวเด้อแต่มีความฉ่ำมากค่ะ ปกปิดไม่มากนะแต่เนียนแล้วก็ฉ่ำมาก
การปกปิดได้แบบกลางๆนะคะแต่ว่าสีเนี่ยสีเบอร์3สำหรับผิวสองสีนี่คือบดได้ ขาวมากเห็นไหมหน้าสองฝั่ง
<laughs> นี่นะคะลงเสร็จแล้วนะคะครึ่งหน้านะคะข้างนี้นะก็จะมีความเนียนปกปิดแบบกลางๆนะคะแล้วก็ฟองน้ำนี่ก็ใช้ได้ดีนะคะแต่อาจจะมีปัญหาตรงหัวตาซอกตรงนี้นะคะเทียบกัน2ด้านก็คือหน้านี้เนียนแล้วก็มีความเงาฉ่ำนะจ๊ะสีเบอร์03สำหรับผิว2สีคือไม่จริงขาวมากเดี๋ยวจะมาลงทั่วหน้าดูนะคะว่าพอแต่งหน้าเสร็จแล้วเซ็ตแป้งนู่นนี่นั่นมันจะสีปรับเข้ากับสีผิวบนใบหน้าของเราได้หรือไม่นะคะไปลงทั่วหน้ากันจ้ะ
ไป กลิ่นหอม อ่อนๆ เอาละนะคะทุกคนนี่คือทั้งหน้าที่ลงเสร็จแล้วนะคะมีความแบบไม่ใช่สำหรับผิวสองสีนะเบอร์3เนี่ยโดดจากผิวหน้าของเราไปประมาณ2เฉดได้นะคะแต่ที่ love มากเลยคือฟองน้ำอันนี้ใช้ง่ายมากแล้วก็ทำให้ลงหน้าได้แบบเร็วมาก
ความเนียน ได้ความปกปิดกลางๆนะคะเดี๋ยวไปแต่งหน้าให้ครบทั้งหน้าก่อนค่ะแล้วก็จะมาอัปเดตให้ดูค่ะว่าผ่านไปแล้วเนี่ยสีมันจะ drop ลงเข้ากับใบหน้าของเราไหมหรือว่ามันจะเทามันจะหมองมันจะอะไรยังไงจะหลุดลุ่ยอะไรยังไงไปดูกันนะคะไปแต่งหน้าก่อนปุ๊บ
โอเคเสร็จแล้วค่ะไปแต่งหน้ามานะคะก็มีความปัด contour ด้วยเพื่อให้หน้าดูแบบไม่ขาวเกินไปแต่ว่ามันก็ยังขาวอยู่ดีในกระจก
เดี๋ยวจะให้ดูตรงจมูกนะคะมันจะมีความตกร่องรูขุมขนเราเพราะว่าจมูกเรารูขุมขนกว้างนะคะส่วนตรงอื่นเนี่ยก็เนียนปกติแล้วก็ความรู้สึกที่อยู่บนหน้าตอนนี้ก็คือบางเบาสบายดีเดี๋ยวมาดูนะคะว่าผ่านไป 3-4 ชั่วโมงมันจะเป็นยังไงเนาะเราจะไม่โฟกัสที่เรื่องของความคุมมันนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าเป็น BB Moisturizing Cream นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะให้ความชุ่มชื้นให้ความผิวฉ่ำโกลว์อะไรอย่างนั้นมากกว่าเนาะ
แต่เรามาดูเรื่องของสีกันนะคะว่ามันจะ หาทำได้หรือเปล่าหรือว่ายังหาทำหรือยังไง
มาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งจ้า
แขนกับหน้าคือ happy
ทุกคนกลับมาแล้วค่ะหลังจากผ่านไปประมาณกี่ชั่วโมงอะตอนนั้นบ่ายโมง27ใช่ไหมคะตอนนี้5 โมง บ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสาม
4 5ประมาณ4 ชั่วโมงนะคะดูหน้าสิฉ่ำวาวเงามันเลยนะคะแต่ที่หลักๆที่เห็นเลยนะคะสำหรับเราคือมันมีความหน้าเทามาก
คือโทนสีอาจจะเหมาะกับแบบคนผิวแบบ
ขาวชมพูอะไรอย่างเงี้ยค่ะสาวจีนอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่เขาแบบร้อนๆแก้มเขาจะแดงๆเวลาที่เขาเผ็ดแก้มเขาจะแดงๆค่ะแต่สำหรับเราเนี่ย
ดูในนี้อาจจะแบบเห็นแค่ความลอยนะคะระหว่างหน้ากับตัวดูในกระจกแล้วเนี่ย
หน้าเทามากเทาไม่ไหวอะค่ะทุกคนแล้วก็คิดว่าน่าจะจบการอัปเดตไว้แค่4 ชั่วโมงนะคะเพราะว่าก็อย่างที่ทุกคนเห็นเนาะมันมันมาก อยากซับหน้าอยากล้างหน้าออกมากเลยนะคะนั่นแหละน่าจะเหมาะกับคนที่ขาวมากๆแล้วเราก็ไม่ได้อยู่ในห้องแอร์ตลอดเวลานะคะขี่มอเตอร์ไซค์เดินออกไปข้างนอกตลอด
แล้วก็ให้ดูใกล้ๆเนาะมีความเป็นคราบบ้างอะไรบ้างแต่ข้อดีก็คือเขาจะไม่จับกับรอยแห้งๆบนผิวหน้านะคะ
สำหรับใครนะคะที่อยู่ในห้องแอร์ได้งานผิวงานแบบชุ่มฉ่ำผิวแห้งอะไรอย่างเงี้ยอยากได้ความชุ่มชื้นก็จัดไปก็ได้ค่ะเพราะราคาไม่แพงเนาะ
แล้วก็ไม่รู้สึกว่าคันหน้าหรือว่าอะไรเนาะแต่ว่าถ้าเกิดมีการอุดตันหรือว่าเป็นอะไรเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีนะคะในคอมเมนต์ข้างล่างเนาะแต่สำหรับเราคือไม่ work สำหรับผิวหน้าเรานะคะเพราะเราเป็นคนผิวมัน
แล้วก็มีไลฟ์สไตล์ที่ไม่ได้อยู่กับห้องแอร์ตลอดเวลานะคะนี่มันมากแล้วก็มีหลุดบ้างแต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรเนาะ
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะสำหรับการรีวิวของ Lameila Air Cushion BB Moisturizing Cream ตัวนี้นะคะเราให้คะแนน2 เต็ม 5 แล้วกันสำหรับเรานะคะ BB Cushion สุดฮิตใน TikTok นะจ๊ะก็ผลลัพธ์เป็นประมาณนี้นะคะใครเคยใช้แล้วคอมเมนต์มาคุยกันค่ะกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ Subscribe ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่วิดีโอหน้าวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ